สวัสดีครับรู้จำกันได้ป่ะ จำได้ป่ะ เชิญเชิญตมกับสพแม่สายมา มีมีคนมาอีก ของตม ของกรมศุลกากรเนี่ยของท่านอธิบดีอัชระเนี่ยท่านก็มอบนโยบายในเรื่องการปกป้องสังคม ครับแล้วก็ทางท่านที่ปรึกษาท่านชูชัยก็ ท่านได้สั่งการให้ทางภาคสามกำชับด่านที่อยู่ในสังกัดเนี่ยนะครับเข้มงวดในเรื่องการตรวจสอบพัสดุภัณฑ์นะครับที่ส่งจากพื้นที่ที่มีความเสี่ยงเข้าไปพื้นที่ชั้นในเนี่ยก็ให้มีการตรวจสอบนะครับก็จะ มีการไปตรวจสอบตามบริษัทขนส่ง นะฮะหรือไม่พวกไปรษณีย์ไปรษณีย์เราก็ไปนะครับอันนี้อันนี้ก็เป็นการไปตรวจ ทำงานตามปกตินะครับก็เรื่องเป็นเรื่องมีความเข้มงวดนิดหนึ่งก็ไปอายัด พัสดุมานะครับพัสดุก็คือไอ้จะเป็นเหล้านะครับ ก็เป็นเหล้า จอห์นนี่ เรดเลเบลจำนวนทั้งหมดแปดลังนะครับ แล้วก็มีการ แจ้งทางผู้รับจ้างขนส่งนะครับว่าให้ประสานกับทางเจ้าของผู้ขนส่งเนี่ยให้มาเปิดตรวจสอบร่วมกันแต่ว่าไม่สามารถจะติดต่อได้แต่ก็พอพ้นระยะเวลาตามกฎหมายปุ๊บเนี่ยเราก็มาทำการเปิดโดยให้ทางตัวแทนของบริษัทขนส่งเนี่ย มาเปิดร่วมกัน นะครับลักษณะของเอ่อการซุกซ่อนเนี่ยนะฮะมันก็จะ ปกติเหล้า Red Label เนี่ยมันจะมีสิบสองขวด นะฮะเขาจะบรรจุแค่หกขวดแต่ไอ้กล่องเปล่าๆเนี่ยเขาก็จะบรรจุยาบ้า กล่องเปล่าเอาเหล้าออก นะฮะก็จะใส่เป็นมัดๆเป็นแท่งๆไป อีกหกอีกหกขวด ในหนึ่งลังก็จะมีหกขวด เหล้าหกขวดแล้วก็ยาบ้าอีกขวดนะฮะ จำนวนที่ตรวจนับได้นี่นะฮะก็ประมาณสามแสน เกือบสี่แสนเม็ด สามแสนแปดหมื่นสี่พันเม็ดนะครับ ก็ในส่วนนี้ก็จะต้องนำส่งพนักงานสอบสวนเพื่อขยายผลแล้วก็ดำเนินคดีกับผู้เกี่ยวข้องต่อไปนะครับ มีคำถามได้ไหม
แล้วผู้สผู้ส่งนี่บัตรอยู่ในพื้นที่ที่ไหนครับ
เอ่อ อันนี้ บัตรอยู่ตามบัตรประชาชนเนี่ยอยู่เชียงใหม่ แต่ว่าตัวเนี่ยน่าจะอยู่ในพื้นที่ของแม่สายนะครับก็เดี๋ยวเป็นเรื่องของพนักงานสอบสวนหรือว่าทางปปส นะครับเอาข้อมูลไปขยายผล ครับ
แล้วพัสดุปลายทางอยู่ที่ไหนครับ
ไปทางส่งไปที่ปทุมธานีลำลูกกา นะครับจะเป็นบรรจุเป็นแท่งๆแบบนี้ แล้วผมไปจากแม่สายก็ประมาณสักสิบ
เหมือนมีไฟเลย
งานเลยครับเลขตัวม้ามันนะ
ตัวคะแนน
ตัวคะแนน สีเขียว ครับ
ได้เลยครับ
เนี่ยที่อันนี้
จากจากซอยนะคะ
สอบสารว่าเป็นสารเสพติดไหมครับก็ปรากฏ ตามที่เห็นนะครับ ของไปรษณีย์นะครับว่าถ้ามีเจ้าที่เราไปขอตรวจสอบสินค้าเนี่ยก็ขอให้ช่วยกันนะครับช่วยกันตรวจสอบ นะครับเพื่อเป็นการสกัดกั้นไม่ให้ยาเสพติดนี้เข้าไปในพื้นที่ชั้นในนะครับเราช่วยเหลือสังคมกันนะครับก็อาจจะต้อง เอ่อขอความร่วมมือนะครับในการส่งพัสดุเนี่ยขอสำเนาบัตรประชาชน ทุกครั้งนะครับแล้วก็ จะต้องเป็นบุคคลคนเดียวกันนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเอาบัตรคนอื่นมาส่งแล้วไอ้คนที่ไม่รู้เห็นด้วยจะได้รับความเดือดร้อนนะครับก็ฝากทางผู้ประกอบการด้วยนะครับครับก็ขอขอบคุณครับ
ไม่รู้มันง่วงถ้ามันง่วงให้ไปนอนในห้องกลางเลยไง อืม มันนอนบนไม่กล้าเรียกไงเพราะว่าถ้าเรียกเดี๋ยวเขาก็จะเสียจังหวะในการหลับบางที